ขายส้มค่ะวันนี้รับบทแม่ค้าสักขายส้ม ขายปุ๋ยใส่ส้มด้วยนะคะ แต่วันนี้รับบทสาวชาวสวนส้ม สวยๆทั้งนั้นเลยนะ รสชาติเด็ด รสชาติส้มอ่ะเด็ดกว่าแม่ค้านะคะ <laughs> สวยค่ะอร่อยด้วย หนักมือกุ้งสวยด้วย โอ้โหยุงตัวเท่าช้าง <laughs> โอเค เช้าแล้ว หมอกมานิดหนึ่ง <coughs> โอ้ย หมอกจ๋ามาเวยเวยเนอร์ เขาให้น้ำกระหล่ำ เขาเปิดสปริงเกอร์ให้น้ำกระหล่ำ หอมข้าวเนาะ ข้าวกำลังสุก สระว่ายน้ำเราก็ไม่ได้เล่นนะ อ่างว่ายน้ำน้อยเรา อากาศมันเย็นเย็นเย็น ที่พักอันร่มรื่น เขาขายวิวจริงๆ ขายได้ขายดีขายวิว จะโผล่มาแล้วจะโผล่มาแล้ว ยินดีต้อนรับ อรุณสวัสดิ์วันใหม่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ม่อนแสนลี้มาหลบลี้อยู่ข้างบ้าน จ้าเอ๋ <laughs> มีอ่างอาบน้ำมันสระน้อยนะไม่ใช่อ่างนะเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วรำไร แต่พระอาทิตย์ขึ้นไม่เป็นวงเนาะ ส้มส้มส้มตกลงตรงแปลงนั้นที่ฉีดสปริงเกอร์นั่นน่ะคือกระเทียม ไอ้ตีบอกกระเทียม ถัดมาถึงจะเป็นกระหล่ำ โอ้แดดดี อากาศเย็นสบาย รับมื้อเช้าด้วยกันนะคะมีข้าวต้ม โอ้ดูเม็ดพริกไทยยังเป็นเม็ดเลยนะคะ มีแบบไทยๆแบบฝรั่ง กลัวตก โอเค น้ำส้มสดๆ จากสวนส้มแสนลี้ อร่อย อร่อย คิดฮอดเด้อ เบิ่งที่พักไง อากาศเย็นจ่อยๆ มีหม่องอาบน้ำข้างนอกพร้อม ว้า <coughs> โอ้ย ตาย ไอ สวยมาก ฟ้าสวย ม่อนแสนลี้ ฟ้าตอนเย็นสวยมาก มืดแล้วนะ แต่ฟ้าสวย มืดแต่ฟ้าสวย อันนี้เป็นเต็นท์ โอ้ เป็นโดม ไม่ใช่เต็นท์ ที่พักห้องนี้เป็นโดม โอ้ โดมลุกขึ้นนั่งยากเด้อนี่ ผู้เฒ่าเด้อ ตรงโน้นเป็นที่ทานข้าว สวยมาก สวยจริงๆ ตอนเย็น ได้เห็นตอนกลางวัน ตอนเย็น แล้วก็ตอนค่ำ โอ้ สวย พระจันทร์ขึ้นแล้ว ถ่ายวุบวับวุบวับ เพราะยุงเยอะ อากาศไม่หนาวจัด อากาศดี สวย มุมไกลก็สวย มุมไกลๆ ก็สวยนะคะ โอ้ย ฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าแสนสวย โอ้ย สวย ได้เวลามื้อเย็นแล้วไปทานข้าวกันนะคะ ลับขอบฟ้าแล้วที่ อันนี้อยู่แสนลี้ค่ะ อยู่แสนลี้ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ไม่ใช่ยังไม่ตกดิน ลับทิวเขาไปแล้ว ฮัลโหล แต่ละคนอยู่ไหน น้องฮอย น้องฮอยไปที่ไร่ส้มหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนกัน เราอยู่แสนลี้ แสนลี้จริงๆ ขึ้นมายากมาก มาดูส้ม ไหนพระจันทร์อยู่ไหน กีกี้ จีจี้ ไหนพระจันทร์ เราก็ตามหาพระจันทร์ พระจันทร์ขึ้นก่อน พระอาทิตย์ยังไม่ตก พระจันทร์มาแล้วเหรอ สวย ม่อนแสนลี้ คุณครูของหนู น้ำเย็นขนาดนี้ ไม่ไหวละมั้ง โต้ลมหนาวบ่ไหวละมั้ง สวย นู่นสวยมาก บ้านพัก ชมหมอกกันทั้งนั้นแหละ ตอนเช้าเจอกันมากๆ หน่อยนะหมอกนะ คืนนี้เราอยู่ม่อนแสนลี้กัน ลงจากบ้านกุ๊บกับ มาต่อแสนลี้ ฮัลโหล